สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับลูกเมียน้อยคือเก่า มื้อนี้สิพามาเบิ่งการให้น้ำ ของต้นไทรเกาหลีเด้อ การให้น้ำบ่คือกันถึง3ฤดูเด้อครับเด้อ แล้ง หนาวหน้าฝนให้น้ำบ่คือกันเด้ ช่วงนี้หนาวหนาวไปหาแล้งให้ อาทิตย์ละ2เทื่อนะครับเด้อให้อาทิตย์ละ2เทื่อ
เวลาได้ยินคำเฉย
เพราะว่าป้องกัน ฮากเน่านำ
ๆทำเป็นไม่เคยสนใจ
ป้องกัน เชื้อราน้ำให้อาทิตย์ละ2เทื่อพอ
อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบาง
ช่วงนี้ คันหนาแล้ งสิให้ มือเว้นมือ
ที่เคย
คันหนาแล้ง
คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา
คันหนาฝน อาทิตย์ละเทื่อ มันสิให้บ่คือกันครับ
อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันเหมือนกัน
การให้น้ำกับให้อาหาร ก็คือกันให้อาหารก็ต่างกันครับ3ฤดูต่างกัน
การกว่าจะอธิบาย
ให้น้ำก็ต่างกันให้อาหารก็ต่างกัน3ฤดูเลยต้นไทรเกาหลี
คำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไร
มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อ
คิด
สวนลุงจ่อยได้ หรือสิทักเข้ามาสอบถามก็ได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษา
จนเธอว่าใช่
ลูกค้าทุกท่าน ยินดีครับทั้งสวนยินดีให้คำปรึกษาถ้าผู้ใดซื้อไปหรือเอาไปปลูกแล้วมันเป็นโรค
ของเรา
มันตาย
มือกัน
มันเน่า ใบโลน ทั้งสวนยินดีให้คำปรึกษาครับ ถ้าบ่ถือใจ ถ้าเอาไปปลูกถ้าเอาต้นไม้ที่สวนไปปลูก
เราอาจลืมคำ
ทั้งสวน
ว่า
รับประกันให้ทุกต้นครับ
แค่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก